เครื่องเจนนะครับ หรืออ่าใช้ปั่นไฟในสนามบินนะครับ ตัวนี้ก็จะปั่นไฟกับเครื่องบินนะฮะ สำหรับตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะใช้ตัวเครนนะครับยกลงนะครับแล้วก็ไปวางกับเจ้ารถอ่า เอฟ ที อาร์ นะครับตัวสองสี่ศูนย์นะครับ Euro Five นะครับของเซลล์ตัวดำนะครับผม อ่าอันนี้นะครับก็จะล้อนะครับแต่เอาลงไม่ได้นะฮะต้องใช้ตัวเครนนะฮะเครนเครนตัวใหญ่ครับ ตัวนี้จะเป็นเครนสามสิบตันนะของซูมไลออนนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะยกลงยังไงฮะเห็นเขาบอกจะคล้องสี่ด้านนะแล้วก็ยก ก่อนนะเครื่องปั่นไฟนะ หลายคนคงถามมาเครื่องอะไรครับเครื่องเจนนะครับเครื่องปั่นไฟกับตัวเครื่องบินนะบอกก่อนนะเป็นเครื่องปั่นไฟกับเครื่องบินนะ ในสนามบินนะหลายคนอาจจะสงสัยว่า อ่าเครื่องบิน มีไฟฟ้ายังไงแล้วก็ปั่นยังไงครับก็คือใช้ตัวนี้ครับปั่นไฟฮะเก็บในตัวเครื่องบินนะ ครับเก็บให้กับเครื่องบินนะตัวนี้นะ ขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณนะครับใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากขอจอขอใจกดติดตามเป็นกำลังใจกับเซลล์ตัวดำด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากขอจอขอใจด้วยนะครับผม ครับอ่าเริ่มลากแล้ว ครับเริ่มลากแล้วจะลากเคลื่อนเข้ามาครับเริ่มเริ่มลากแล้ว นะครับ ลากเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม รับรับทราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานครับ <laughs> ครับผม นะครับก็ นะครับก็จะวุ่นวายนะแบบนี้นะครับ ครับ นะครับอ่าอ่าน้ำหนักก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวใช้ อาจจะใช้ตัวเนี้ยนะครับล็อกแล้วก็อาจจะมีตัวล็อกข้างล่างกับตรงล้อนะ ก็อาจจะใช้รถเนี่ยลากเข้าไปฮะตอนแรกผมเข้าใจว่าอาจจะใช้ตัว ตัวรถไอ้พวกนี้มาตักนะฮะแต่มันน่าจะหนักมากนะตักไม่ไหวนะฮะตักไม่ไหวนะ บอกเลยนะฮะตักไม่ไหวใครเข้ามาแล้วก็ฝากขอจอขอใจผมด้วยนะใครเข้ามาแล้วนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากขอจอขอใจด้วยนะอยู่ที่อู่นนทบุรีเทรลเลอร์นะ ใช้เคนะอันนี้ก็จะมาอีกสองคันนะครับ เป็นสองคันแบบนี้นะเป็นรถเครื่องปั่นไฟแบบนี้แล้วก็ติดตั้งกับเจ้ารถ อีซู นะครับ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวยูโรห้านะ อันนี้ของเซลล์ตัวดำนะครับ อีซู นะครับผมก็ ติดเครื่องจักรปั่นให้กับเครื่องปั่นไฟในสนามบินนะครับเดี๋ยว อ่าใครที่เข้ามาดูในไลฟ์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันวันที่ อ่าเครื่องจักรตัวเนี้ยติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วส่งมอบในสนามบินนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะหลายคนอาจจะไม่สงสัยนะไม่เคยเห็นว่าเครื่องบินอ่ะมันปั่นมันปั่นไฟยังไงแล้วก็ใช้ยังไงฮะในการลากนะครับเซลล์ตัวดำก็จะไปส่งมอบอ่าเครื่องตัวนี้นะครับ ให้กับสนามบินนะครับ สนามบินที่ใช้ในประเทศไทยนะครับผมบอกเลยว่าใช้ในประเทศไทยนะตัวนี้นะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะกำลังถอยลงมาอีกสองเครื่อง